ยเจ้าวันนี้
วันนี้โหดมากเจ้าข้าหลายโชว์มากเอาหมุนตัว
เจ้าชมพอไงวันนี้เจ้าก็ทำหน้าที่ได้ดีนะ
หมุนตัว เจ้าคอเสร็จมันรัดข้าเจ็บเอวมาก
ข้าไปซื้อน้ำให้เจ้า
โอ้
นี่ไงเจ้าถึงแล้ว
ย เอวข้ากิ่วไปล่ะถ้าท้องอืดสุดๆเจ้า
ไม่ เจ้าคนเรียกเจ้าเยอะมาก
มันแน่นท้องมาก
ใครว่าง่าย ชมพู่อารยาเปิดเบื้องหลังไปงานระดับโลก เห็นแล้วสงสารแม่ สำหรับตัวแม่ของวงการบันเทิงอย่างชมพู่อารยา ล่าสุดค่ะเธอก็ได้แพ็คกระเป๋าบินข้ามทวีปไปร่วมงานแฟชั่นระดับโลกอย่าง Chanel กับคอลเลกชันโอกูตู Spring Summer 2024 ในชื่อ The Button จัดขึ้นที่กรุงปารีสและล่าสุดค่ะ ชมพู่อารยาก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเบื้องหลัง หลังจากที่ได้ไปร่วมงานระดับโลก บอกเลยว่าไม่ง่ายเลย แม้หน้ากล้องแม่ชมจะดูชิลยิ้มสู้ แต่เบื้องหลังนั้นสุดทรมานไม่เบา แถมแม่ชมยังแอบบ่นในคลิปด้วยว่าคอลเลกชันที่ใส่นั้นรัดแน่นมาก ท้องเกือบจะอืด นอกจากนี้ก็ยังต้องเปลี่ยนชุดและทำผมและรับประทานอาหารบนรถ เนื่องจากว่าไม่มีเวลานอกจากนี้ยังบ่นๆด้วยว่างานเร่งรีบจนเกือบจะเป็นไบโพล่าแล้ว
มาแล้วเจ้ามาแบบโอ้โหเจ้าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ โอ้ยเจ้าวันนี้
วันนี้โหดมากเจ้าข้าหลายโชว์มากเอาหมุนตัว
เจ้าชมพอไงวันนี้เจ้าก็ทำหน้าที่ได้ดีนะ
หมุนตัว เจ้าคอเสร็จมันรัดข้าเจ็บเอวมาก
ข้าไปซื้อน้ำให้เจ้านี่ไงเจ้าถึงแล้ว
โอ้ย เอวข้ากิ่วไปล่ะถ้าท้องอืดสุดๆเจ้า
ไม่ เจ้าคนเรียกเจ้าเยอะมาก
มันแน่นท้องมากอ่ะ
ข้าเข้าใจทุกอย่างมันเกิดขึ้นแรงเร็วแล้วแบบโอ้ยเจ้าแม่มา
อ๋อ เอ้ย
แต่เราเจ้าดูเมนู
ดูเมนูข้าจะสั่งอะไรดีกะเพราไหม
เจ้าดูเมนู เฮ้ยเจ้า
เจ้าวันนี้มันรุนแรงมาก damage รุนแรงมากเจ้าข้าไม่ไหวจริงๆข้าปริ
เจ้ายิ้มแบบเจือนๆแล้วเจ้าก็ไม่รู้เอาไปไปไปรีบไปต่อแล้วเจ้าเข้าแวะไปเจออีหยีแป๊บนึง
อ้าวอีหยีมาได้ยังไงเนี่ยอ้าวเปลี่ยนชุดค่ะ
เอาเจ้าเปลี่ยนชุด เอาทำผมเจ้า
ข้าหมวดผมเจ้า
ใช่เจ้าเด็กเล่นกลเอ้ามาแล้ว
มาวิกเตอร์แอนด์ลอฟแล้วเจ้า
โอ้ยเจ้าทำไมเจ้าดูจมูกเจ้าทำเครียด
ข้าเครียดอะ
เอาเจ้าขึ้นรถแล้ว
ข้าหิวมากเจ้าข้าไม่มีอาหารตกถึงท้องเลยอ้าวเฮ้ย
เจ้าเป็นคนใหม่คนแล้ว
ข้าเป็นหลายคนมากกับไบโพล่าต้องเรียกพี่
ใจแล้วเจ้าเป็นอยู่ดีเป็น cowgirl
ข้าจอดมาไว้ตรงไหนอ้าวอะไรเนี่ยข้าเป็นใคร
เจ้าไม่คนนึงเจ้าเป็นคุณหนูแล้วเอาไปแล้วอีไปส่งเอาค่า
โอ๊ยไปเหอะสงสัย
ของแล้วจะกลับบ้าน ข้าอยากกลับบ้านแล้วเอาอีอูมาอีกเอามาจบแล้ว
ข้าก็อยากกลับอ่ะ